สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Supriya Boonsongkam รหัสนักศึกษา 63313014013 5 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารชั้นปีที่ 1 ค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอ่านบทความวิจัยนะคะ ในหัวข้อเรื่องการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนตามแนวคิดการอ่านจากต้นแบบ และกลวิธีผังสัมพันธ์ของความหมายเพื่อส่งเสริมความสามารถในการอ่านเชิงวิเคราะห์ค่ะ การวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน และเพื่อประเมินประสิทธิผลของรูปแบบการเรียนการสอน ตามแนวคิดการอ่านจากต้นแบบและกลวิธีผังสัมพันธ์ของความหมาย โดยนำไปทดลองใช้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะครุศาสตร์ ที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาอ่านวิเคราะห์วิจารณ์ ในภาคการศึกษาปลาย ปีการศึกษา 2559 จำนวน 30 คน ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง 1 กลุ่ม ระยะเวลาการทดลอง 1 ภาคการศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยได้แก่ แบบทดสอบความสามารถในการอ่านเชิงวิเคราะห์ วิเคราะห์ข้อมูลโดยเปรียบเทียบคะแนน ความสามารถในการอ่านเชิงวิเคราะห์ ก่อนและหลังทดลอง โดยใช้สถิติสอบค่าที ผลการวิจัยพบว่า 1. รูปแบบการเรียนการสอนที่พัฒนาขั้นมี 3 ขั้นตอน ได้แก่ 1.1 ขั้นเรียนรู้และฝึกอ่านตามต้นแบบ คือ ขั้นตอนที่ต้นแบบให้ความรู้พื้นฐาน ประเภทของบทอ่าน และสาธิตการใช้กลวิธีการอ่าน 1.2 ขั้นอ่านและเชื่อมโยงความหมายคือ ผู้เรียนระบุความรู้เดิมที่สัมพันธ์กับบทอ่านและนำคำสำคัญจากบทอ่านมาเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของความหมาย 1.3 ขั้นตรวจสอบและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การอ่าน คือผู้เรียนแลกเปลี่ยนความรู้และวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่อ่าน 2. ประสิทธิผลของรูปแบบการเรียนการสอน ผลจากการทดลองใช้ พบว่า กลุ่มตัวอย่างมีคะแนนเฉลี่ยความสามารถในการอ่านเชิงวิเคราะห์ สูงกว่าการทดลองอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 01 ขอบคุณค่ะ